สวัสดีครับ ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามารีวิวบ้านทรงสเปน เรามาทำให้ลูกค้าที่อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยานะครับ เนื่องจากลูกค้าอยากได้บ้านยกสูง และอยากได้หลังคาสูง และทางเข้าไม่ได้ด้วยนะครับ
จังหวัดอยุธยา
หลังนี้จะเป็นทรงสเปนนะครับ ยกพื้นสูง 3 เมตรนะครับ พื้นที่ทั้งหมด
บ้านอยุธยา
80 ตารางเมตรนะครับ นี่นะครับงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากฝีมือของช่างบะนะครับ มาอยู่ที่ 4 เดือนเลยนะครับ
ว่ามา เราจะไปถ่ายข้างบนให้ดู
ครับชมรอบนอก
คนจะไปถ่าย
ภายรอบๆก่อนนะครับ
ป๊าไปให้ดูข้างในดิบ้า ป๊าไปให้ดูข้างในดิ
ครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้ชมข้างล่างก่อน นี่นะครับใต้ถุนโล่งนะครับ สูง 3 เมตร นี่บันไดขึ้นนะครับ บ้านวิวสวยมากครับ ติดแม่น้ำเลยนะครับ นี่นะครับ ติดแม่น้ำเลย
ถึงแม่น้ำนะคะ
ขอบคุณคุณพี่มิ้นมากนะครับ ที่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้กลับมาดูบ้านไม่ได้ ติดโควิดนะครับ
ป้าก็ไปดูข้างใน
ครับดูข้างบ้านนะครับ ช่างบะก็เสร็จแล้วกำลังเตรียมจะกลับไปที่ร้านนะครับ เก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ นี่เป็นซุ้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใต้ถุนบ้านกันดูไม้เครื่อง นี่นะครับ เป็นไม้เครื่องด้านล่าง ใส่ถี่ยิบนะครับ ใช้ไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะครับ
ไง
ขอ2คู่นะครับ
เราไปดูข้างใน ไม่นั่ง
ไปเราจะขึ้นบนบ้านแล้วนะครับไปลูกพอดขึ้นบนบ้านครับ เปิดประตูให้ป้าหน่อยถอดรองเท้า โอเค ตรงนี้มีบันได3ขั้นนะครับ ขึ้นไปแล้วเป็นชั้นพัก แล้วขึ้นไปตรงนี้7ขั้นนะครับ
เจ็ดทันนะคะ
ขึ้นมานี่เป็นระเบียงด้านข้างนะครับ
ระเบียงนั่งข้าง
ครับนี่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นมุกหน้าบ้านนะครับ
นี่ ตรงนี้คือ ตรงนี้คือหน้าบ้าน
มีม้านั่งยาว3 เมตร1ตัวนะครับ หน้าบ้านนะครับ นั่งมองวิวติดแม่น้ำเลยนะครับ ถัดไปตรงไปจะเป็นศาลานั่งเล่นนะครับ ขนาด2เมตร20คูณ2เมตร20นะครับ นี่นะครับ พื้นเป็นมะค่าประดู่ทั้งหมดเลยนะครับ หลังนี้ มะค่าประดู่ไม้แดงทั้งหลังนะครับ หน้าต่างเป็นกระจกยาวๆครับ ฝารอบนอกจะเป็นฝามะค่าประดู่ไม้แดงเหมือนกัน แต่ทำสีเงานะครับ ด้านในลูกค้าเอาสีด้านนะครับทำสีด้าน ฝาทำสีด้านหมดนะครับ ก็จะสวยไปแบบอีกแบบนึงครับ
ขอใจมั้ง
นี่นะครับ
ว่าเขาจะ
ดูประตูนะครับ
ขอใจมั้ง
เข้ามาในตัวบ้านนะครับ นี่ตัวบ้านนะครับ ด้านใน
รู้แล้ว
นี่โต๊ะกลางตรงซุ้มนะครับ ช่างเพิ่งทำสีเสร็จเก็บไว้ในบ้านอยู่นะครับ
อันนี้ว่าหนู
นี่นะครับ ภายในนะครับ
วัน
ช่างติดหลอดไฟติดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งของการทำสีนะครับ เป็นสีด้านครับ โชว์ลายไม้สวยเหมือนกันแต่แล้วแต่ลูกค้าจะชอบหรือไม่ชอบ นี่ครับเป็นสีด้านภายใน แต่พื้นก็จะเป็นเงาเหมือนเดิมนะครับ นี่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนขนาด3 คูณ 4 เมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำกันนะครับ
งานเข้าได้
นี่จะมาส่วนห้องน้ำนะครับ ยังไม่ได้ใส่สุขภัณฑ์นะครับ
ใช่ครับ เราเข้ามาดู ห้องน้ำนี้
นี่สูงมากครับ สูง3 เมตรเลยนะครับ
ทำไม่ดี
ช่างบักกำลังเก็บของเตรียมกลับนครสวรรค์แล้วนะครับ
ก็ โอ้ย
ฝ้าสูงนะครับ เพราะเราต้องมาทำกับที่นะครับยกฝ้าสูงครับ
สูงมากครับ
ข้างบนหลังคาสูง 3 เมตรนะครับ
นี่ให้ดูโต๊ะให้ดูโต๊ะ
แล้วมาดูห้องอีกห้องนะ เป็นห้องซักล้างนะครับ ประตูใหญ่นะครับเนี่ย
มีประตูสองทางครับ
เปิดประตูนะครับ นี่เป็นห้องซักล้างนะครับ
ต้องชักล้าง
ข้างเป็นระแนงตีระแนงโล่งๆนะครับโปร่งๆ
เรียนน้ำแรงทำไมบ้า
โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมรับที่ติดตามเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะครับ ใครสนใจ
ได้เอาบัตรได้สนใจ
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณจุ๋มนะครับ
ต้องเอาบัตรที่บ้านนกดาว
0812849385 นะครับ วันนี้
บายบาย
เรามาที่อำเภอผักไห่นะครับ
บายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
อ้าว